เอาครับต่อไปเป็นคลิปที่สามนะครับเด้ออยู่ตลาด อ่า โคกระบืออำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละครับเด้อเอาพอเบิ้งพี่น้องเบิ้งไปอีกครับ นะครับ อันนี้ของ
สามหมื่นสี่
ของผู้ใหญ่กำนันอันนี้สองหมื่นสี่
สามสาม
โอ้สามหมื่นสี่แม่สาวน้อยเด้อครับเด้อเปิดไว้สามหมื่นสี่ เอายืนบังต้นไม้อยู่นี่แหละ <laughs>
ได้ฟังคุณเนี่ย
เออ เอาสูงประมาณจักร้อย สามสิบได้ป่ะว่านี่ เออ ได้เนาะร้อยสามสิบ ถึงอยู่บ่ฮะ
ได้ก็จะว่าร้อยเศร้าได้มีหรอร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบห้าบวกอ่าร้อยยี่สิบห้าบวกเด้อ สีเพิ่นดีดีเด้อเอา เป็นสาวน้อยแต่ว่าโค้งสร้างมันดีครับลำตัวยาวๆตัวนี้ ลำตัวยาวๆเนื้อหนังดีๆเด้อนี่แม่สาวน้อยเด้อครับเด้อ เอาแข้งขาบ่มีตำหนิของพ่อใหญ่กำนันเด้อ คุณลำตัวยาวตีแสงแดดสีแดงดีๆเด้อนี่เนาะ นี่นะครับเอาหน้าตาเชื่องเชื่องเด้อแม่สาวน้อยอยู่ครับ ยังน้อยอยู่โอกาสเพิ่นที่ใหญ่ที่สูงขึ้นอีกหลาย นะครับเพราะฉะนั้นที่เป็นแม่พันธุ์ที่ ดีอยู่เด้อนี่เวลาใหญ่ขึ้นมาเพราะว่าสีเพิ่นดีครับ นะสีเพิ่นดี แดงเข้มเลยเนี่ยเนาะ ถือว่าสีได้ครับสีได้แม่นี่เด้อ สามหมื่นสี่ เอาแม่ได้อีกครับบัดนี้ โอ้แม่ลูกนี่บ่ครับบ่
ห้าหมื่นห้าหมื่น
ห้าหมื่นเนาะลูกตัวผู้ อ๋อห้าหมื่นลูกตัวที่เท่าไรเพิ่นนี่
ลูกตัวที่สอง
โอ้ลูกตัวที่สองเด้อเปิดไว้ห้าหมื่นครับแม่ลูกท้องว่างเนาะ ท้องว่างท้องว่างท้องว่าง อ่าสูงกว่ามันจักร้อย สี่สิบนี่เนาะ
ได้สามคืนนี้หรอ
ร้อยสามสิบบวกเด้อเอาสี่สิบที่สูงโพดแต่ว่าหางเพิ่น สวยเด้อนี่ใหญ่ใหญ่ เอา เอา ไม่มีตำหนิแข้งขาเด้อลูกลำตัวเงาๆ เอาเต้านมดีเด้อครับเด้อ เอาของพ่อใหญ่กำนัน
ห้าเก้านี่มาบางพี่
โอ้หาเก้า
พี่พี่
โอ้ตัวพี่วะ
ตัวนี้ห้าหมื่น
อันนี้หาหมื่นถ่วนเด้อ อันนี้เพิ่มขึ้นมาอีก
ห้องหกหมื่นคนละนี่ก็ได้
หกหมื่นบ่
เปิดหกหมื่นแล้ว
เอาหกหมื่นเด้อลูกตัวผู้คือเก่า เอาลูกตัวผู้เด้อครับเด้อลูกไส้เพิ่นตัวเท่าไหร่ครับนั่น
หกหมื่นลูกตัวที่สองเพื่อนละ
ลูก ลูกตัวที่สองเปิดไว้หกหมื่นเด้อลูกตัวที่สองสูงประมาณร้อย
ร้อยสี่หรอก
ร้อยสี่สิบเนาะไหมเนาะได้ดอกร้อยสี่สิบ นะบ่มีแต่นี้เด้อล่ำตัวยาวๆนี่เด้อ
มีบ่มีทุกถอนประกันให้ทุก
พกถอนประกันพ่อนั่นประกันเด้อ
ทุกโตทุกคม
ลำตัวยาวเด้อนี่เด้อลำตัวเพิ่นอ้างท้อง อ่าลึกๆจักหน่อยนี่เด้อลึกๆเอา เต้านมดีห่วงลูกครับห่วงลูกแข้งขาบ่มีตำหนิเปิดไว้ที่หกหมื่น หกหมื่นหกหมื่น นะครับ เอาจากได้แบบนี้เด้อเขาคอกเลี้ยงเด้อ ของพ่อใหญ่กำนันนี่เด้อ
ไปแยกลูกกันได้ก็ออกมา
หมด
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์
ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์
เก้าหกหนึ่ง
เก้าหกหนึ่ง
ครับผมแต่
ครับพ่อใหญ่กำนันเด้อ
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงติดต่อได้
จากกุดซุ่มเนาะ
ปวดชุ่มปวดชุ่ม
เอาติดต่อได้เบอร์ที่ไว้ใต้คลิปเด้อ
ครับผม
ใส่แล้วจูงมาใส่เมื่อกี้นี่ว่าไทยแน่ไหม
นี่มาเอาแม่เนี่ยไปแยกให้เจ้า
มาอยู่ได้เห็นอยู่ได้ เห็นอยู่
ปากกาบ่
เราได้งัวมาตัวหนึ่ง
ไป ไม่กล้าบ่
เออ เปิดเท่าไหร่
สามหมื่นสอง
สามหมื่นสองโอ้ราคาของพ่อเพิ่นนี่โอ้แพงจักตัวเลยที่ขายมาสามหมื่นสอง
โอ้ยสามหมื่นสองสามหมื่นสี่สามหมื่นสี่ตัวนี้
ฮะ
ยืมตัว
สามหมื่นสี่บ่
สามหมื่นสี่
<laughs> เพิ่มแล้วเพิ่มแล้วเข้าเดียว
สาม เออสามหมื่นสี่
เอาสามหมื่นสี่เลยจะเผลอ
เออ
กันเผลอเพิ่ม <laughs> สามหมื่นสี่สูงประมาณร้อยสามสิบได้บ่
ได้ได้
เอาได้เป็นเพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วนี่
ลูกสองสามตัวนี่
ลูกโอ้ลูกสามตัวเนาะแยกให้หมดแล้วท้องว่างเนาะ
แยกว่าต้องว่าง
ท้องว่างเด้อแยกลูกไปแล้วเด้อพี่น้องไปสมก็เป็นตัวที่สี่พุ่นละเนาะ
ตัวที่สี่พุ่นละ
มันมีตำหนิเนาะแข้งขาเพิ่นเนาะโอ้เต้านมแยกลูกพี่น้องบ่เอาเด้อเด้อ
มันก็แยกลูกออกมา
เอา เอาถือว่าเป็นแม่ที่ให้ลูกดีเด้อพี่น้องเอาไปอีกอะ เป็นตัวที่ ที่ห้าแล้วเนาะ
ที่สี่ที่ห้าตัวที่สี่
เออตัวที่สี่เด้อ
เออ
เอาตัวที่สี่เอา ราคาเบาๆของพ่อเพิ่นเด้อ ราคาเบาๆเอาพี่น้องอยากได้แบบนี้ละ งัวเลี้ยงบ้านๆราคาเบาๆ
สี่
สามหมื่นสี่ต่อรองได้อีก
ได้อีก
ได้อีก
ต่อได้อีก
ใกล้ไปส่งให้
ไก่ไปส่งให้ไก่พ่อไปส่งพ่อ
อ่า <laughs> เอาชัดเจนเลยนี่เอา
เออ
เว้ากันชัดๆนี่แหละเนาะ
แมนแมน
เบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งสามศูนย์
หนึ่งสามศูนย์
หกเจ็ดหกศูนย์
หกเจ็ดหกศูนย์ อ๋อขอบคุณหลายจ้าคุณ
โอ้ชุดนั้นเขาโทษว่าสันโอ้
บ่
ว่ะงัวมันขายเอาเบิดบ้านนี่
นั่นยังคือไงแต่ว่า มันไงกี่ฝุ่นคือควนไฟเลยเนี่ย
งัว ตัวงัวเตะ
ฮะ บ่ทันทายได้หาเจ้าของอยู่ไหม หาหาเจ้าของอยู่คลิปแรกเลยนี่ มันบ่มันคลิปแรกไหม หัวคลิปหัวคลิป เดี๋ยวเดี๋ยวหามุมก่อน
หกพัน แปดมันบ่ดีนั่น หกพัน ผู้ใดสิใจก็กันไหม
<laughs> เปิดเปิดไว้เท่าไหร่ล่ะเปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้หกสิบห้าจ้า
โอ้เปิดไว้หกหมื่นห้าเนาะเพิ่นสูงเท่าไหร่ล่ะนี่
สูงประมาณร้อยสามหกสามเจ็ดนี่แหละจ้ะ
ร้อยสามสิบร้อยสามสิบห้าบวกร้อยสามสิบห้า
เกือบสี่สิบนี่แหละ จ้ะสามสิบห้าบวก
ร้อยสามสิบห้าบวกเนาะ เอาเพิ่นได้ลูกไหมยังตัวละ
ได้ลูกโตสามในท้องค่ะ
โอ้ตัวสามในท้องเห็นถือใบมาอยู่
ค่ะ อันเคสามหนึ่ง
โอ้เคเอฟ สามหนึ่งเนาะ
กำหนดคลอดยี่สิบเมษาสิฮอดนี่ค่ะ
โอ้ยี่สิบเมษายนห้อยห้อยใกล้แล้วตัวนี้เนาะ
มันแปดเดือนแล้วล่ะ
แปดเดือนแปดเดือนแล้ว
น่าจะแปดแปดแล้ว
เอาท้องไปเดือนเค เอฟ สามหนึ่งเนาะในท้องเพิ่นเนาะ ในท้องเพิ่นเป็นเป็นท้องตัวที่เท่าไรก่อนตัวที่สอง
ประกัน ที่สาม
โอ้ตัวที่สามเด้อในท้องเพิ่น เค เอฟ สามหนึ่งครับแปดเดือนแล้วเด้อ วันที่ยี่สิบเมษายนนี่ก็คลอดแล้วครับเด้อ
กัน
เอา
ขาถอน
ประกันขาทุกขาถอนโมมี่เนาะ ไม่มีเด้อขาทุกขาถอนเอา พี่น้อยจะได้ง้อเข่าคอกเลี้ยงเด้อแบบนี้แหละเอาเชื่องเชื่องนี่ครับเด้อ
จ้า
เอาเชื่องเด้อเชื่องซื้อว่าเชื่อง เอาโมมีตำหนิหยังจักแนวเนาะ
อ่ะ
เปิดไว้เท่าไรก็ละ
เปิดไว้หกหมื่นห้าจ้ะ
หกหมื่นห้าเนาะ หกหมื่นห้าต่อรองได้เนาะ
ต่อได้
เอาต่อรองได้เด้อเอาพี่น้องได้เด้อเอาทองเพิ่น เอา เบอร์อยู่ใต้คลิปอันนี้เป็น แม่ขาวสาวโบดบ่
ค่ะ
เปิดเท่าไรละ
สามสิบเอ็ดจ้า
สามหมื่นเอ็ดโอ้ราคา
หาแข้งประกันจ้า
ราคาบ่บ่
ยาวใหญ่สูงดู
ราคาบ่บ่เลย อ๋อ ราคาบ่บ่เลยถือว่าโค้งสร้างใหญ่เนาะยาวเด้เนาะลำตัวเพิ่น ขายาวตัวนี้เนาะ สามหมื่นเอ็ด
ค่ะ
ราคาเบาๆเด้อ
หาแข้งพวกถอนประกัน
ทกถอนประกันเนาะแม่สาวโบดเด้อ สูงประมาณเท่าไหร่ล่ะนี่
ตัวสามสิบบวกอยู่
ร้อยสามสิบบวกเด้อเอาพี่น้อยอยากได้นี่แหละครับเด้อเขาคอกเลี้ยง ราคาเบาๆครับสามหมื่นเอ็ดเด้อ สามหมื่นเอ็ดนี่นี่นี่โบด นี่เลยครับหน้าตาเชื่องเชื่องเด้อ เอาสามหมื่นเอ็ด ตัวใดอีกแล้วนี่ บ่มีตำหนิเนาะนี่เนาะ ไม่มีตำหนินะ บ่มีตำหนิครับไม่มีตำหนิเด้อแม่สาวขาวโบดเด้อ เอาสามหมื่นเอ็ดครับแม่นี่เปิดไว้สามหมื่นเอ็ด สามหมื่นเอ็ด แม่สาวน้อยเนาะนี่เนาะ
ค่ะ
แม่สาวน้อยเด้อครับประมาณปีกว่าๆนี่แหละเนาะ
สาวน้อยตัวนี้ แม่น
สูงประมาณเท่าไหร่ล่ะนี่
ร้อยสามสิบนี่แหละค่ะ
ร้อยสามสิบเนาะร้อยสามสิบเด้อเป็นสาวน้อยอยู่ครับเพิ่นยังสดๆจริงๆอยู่เด้อ เอานี่แหละครับโอกาสที่เพิ่น
สามหมื่นห้าจ้าอีนี่
โอ้เปิดไว้สามหมื่นห้าเนาะเอาเปิดไว้สามหมื่นห้าเด้อครับแม่นี่เด้อ
แข่งกับประกันนะ
โอกาสยังสิใหญ่ขึ้นอีกหลายครับเพิ่นยังน้อยอยู่ปีกว่าๆนี่เนาะฮอดปีแล้วไป
ปีนี่นะค่ะ
ต้นปีเนาะ ต้นปีนี่แหละเนาะ
แม่นค่ะ
เอาประมาณต้นปีครับโอกาสเพิ่นใหญ่หลายเลยเด้อ เอา ไม่มีตำหนิเนาะล่ะเนาะ
ไม่มี
แม่นี่เปิดสามหมื่นห้าเนาะ
ค่ะ
เอาเอาแม่นี่บัดนี้ แม่สาวนี่ใหญ่มาจังน้อยเนาะนี่เนาะ
จ้า
เปิดเท่าไรล่ะนี่
สามสิบบวกอยู่ดอก
เปิดเท่าไรล่ะ
อันนี้เปิดสามเจ็ดค่ะ
สามหมื่นเจ็ดเนาะนี่เนาะสามหมื่นเจ็ด สูงเท่าไร
สูงกว่าตัวนี้อยู่ค่ะร้อยสามสิบบวกจักหน่อย
ร้อยสามสิบบวกจักหน่อยเด้อ นะครับสามหมื่นเจ็ดเนาะ เอาถือว่า โครงสร้างใหญ่ดี
เบิดเงินละพอ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลำตัวยาวเด้อ บ่มีตำหนิเนาะ ไม่มีตำหนิเด้อครับ
มีตำหนิค่ะหู
เชื่องได้อนี่หน้าตานี่เด้อ เชื่องทุกตัวเลยงัวน้องคนนี้เนาะ เอาอยากได้แบบนี้เอา แม่สาวอันนี้คือสี่ล้อผสมเพื่อกันเนาะ
อันที่กับสีสาวหน่อยคือกันเนี่ยค่ะ
หรือพร้อมแล้ว โอ้เป็นสาวหน่อยอยู่เนาะเอายังยังล้อผสมนะครับเด้อ
เขาจะได้ปีกว่าคือกัน
โอ้ปีกว่าครับงัวปีกว่าครับ นะครับเอาสามหมื่นเจ็ด
ค่ะ
ใส่อีกมันละ
ค่ะแม่ม้านสนันแยกลูกออกมาหกเดือนประกันท้องตรวจแล้วเรียบร้อย
โอ้แม่มัน อืม <laughs> เปิดไว้เท่าไหร่แม่ม่านนี่ล่ะ
แม่ม้านท้องหกเดือนเปิด
ท้องหกเดือน
หกหมื่นสองค่ะ
หกหมื่นสองเนาะเป็นท้องที่เท่าไหร่เพิ่นละในท้อง
ท้องที่สองค่ะประกันท้อง
ท้องที่สองเด้อ
สมเจมบอลค่ะ
ผสมไผมาเห็นถือใบโอ้เจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ด
ค่ะ
เอานี่ครับในท้องเพิ่นเด้อเจมบอลศูนย์เจ็ด
ตรวจท้องแล้วเรียบร้อย
อี ที นะครับ
ตรวจอัลตราซาวด์เป็นโตแล้วค่ะมีโต
โอ้ตัวอันตราซาวแล้ว สิบเก้ากันยาหกสี่
ค่ะว่าจะได้หกเดือนจักมือมือสองมือ
หกเดือนหกเดือนเนาะหกเดือนตรวจอัลตราซาวด์แล้วเนาะ
ค่ะประกันค่ะ
ท้องแท้แน่นอนเห็นแล้ว ประกันท้องเลยเนาะ
ขาแข้งกับประกันท้องกับประกัน
ขาแข้งประกันตำนี้ประกันท้องกับประกัน
ค่ะว่ามีหยัง
ประกันม่านสูงเท่าไรล่ะนี่
สูงร้อยสี่สิบบวก
ร้อยสี่สิบบวกเนาะเอาร้อยสี่สิบบวกเด้อ หาเบิ้งอ่า อ่างทองเนื้อหนังมันนะครับใหญ่เด้อครับเด้อคุณนะ
ไปนี่แยกลูกผูออกค่ะ
โอ้เป็นลูกคนแยกไปแล้วเนาะ
ค่ะ
เอาท้องหกเดือนนะครับเด้อ เอาท้องหกเดือนนี่เป็น
เกมบอลค่ะ
เออเออเจมบอล
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
เจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดครับเอาเบิ้งหางเงี้ยวๆตัวนี้เนาะ เอานี่ครับบ่มีตำหนิรับประกันหมดเด้อแข้งขาหยังก็ตาม ประกันท้อง นะครับเปิดไว้เท่าไรล่ะนี่ หกหมื่นสองเด้อ หกหมื่นสองครับหมดแล้วบ่ละ โอ้แม่ห้าง แม่ห้างแยกลูกเนาะ
ค่ะค่ะ
โอ้สามสิบห้าเอาแม่ม่านนี่หกหมื่นสอง หกหมื่นสองครับพี่น้องอยากได้เขาของเลี้ยงอันนี้เป็นแม่ม่านแยกลูก
ประกันตำนี้ค่ะแม่นค่ะลูกสองเนี่ย
ประกันตำนี้เนาะโอ้แยกไปแล้วเนาะนมยังไม่ได้เหี่ยวอยู่
ค่ะหัว
เพิ่นสูงเท่าไรล่ะนี่
ร้อยสี่สิบบวกค่ะ
ร้อยสี่สิบบวกเนาะเพิ่นได้ลูกมาจากตัวก็
ให้ลูกสองตัวค่ะ
โอ้ลูกสองตัวแยกไปหมดแล้วท้องว่างเนาะ
ค่ะท้องว่างพร้อมผสมแล้วล่ะค่ะ
โอ้ท้อง พร้อมผสมเนาะ ท้องว่างพร้อมผสมเด้อสูงประมาณร้อย
สี่สิบบวก
สี่สิบบวกเนาะ
ขาแข้งประกันบ่มีตำหนิหยัง
ยาวอยู่ได้เนาะ
ค่ะ
คุณน่ะ
หูพร้อม
อืมหูขึ้นรับประกันเด้อแข้งขาบ่มีตำหนิ เอารับประกันหมดเอาหางยาวๆครับเนาะ นี่หางยาวๆนี่แหละเด้อ เอา งัวเลี้ยงครับงัวเลี้ยงพี่น้องได้เขาคอกเลี้ยงเด้อเปิดไว้เท่าไหร่กันล่ะแม่นี่
สามสิบห้าจ้ะ
สามหมื่นหาราคาเบาๆครับสามหมื่นหาเอาพี่น้องเขาคอกเลี้ยงได้เด้อนี่เด้อ หมดแล้วบ่ล่ะบัดนี้
เบิดละจ้า
เอาเบอร์โทรเลยล่ะบัดนี้
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เก้าหกศูนย์
เก้าหกศูนย์
สองหนึ่งเก้าเจ็ด
สองหนึ่งเก้าเจ็ดเนาะ
ค่ะ
จากกุชุ่มมาล่ะบ่
ค่ะแม่นค่ะบันคำผักหนาม
โอ้ บ้านคำพักหนามตำบลหนองแหน
ค่ะ
อำเภอกุชุ่มจังหวัดยโสธรครับ เอางัวน้องเพิ่นเป็นงัวเลี้ยงทั้งหมดครับเอาพี่น้องบ่บ่พลาดดอกเอาไปเลี้ยงเด้อเทิงแม่สาวเทิง อ่าแม่ม่านเทิงแม่แยกลูกนี่ล่ะเด้ออยู่นี่ล่ะเอาพี่น้องสนใจ ทั้งหมดนี่เบอร์อยู่ใต้คลิปครับนี่เอาน้องเพิ่นนี่ล่ะเด้อ เอาเพิ่นรับประกันทุกอย่างเลยตามนี้เด้อ เอาถือว่า อ่า สมบูรณ์ครับสมบูรณ์ รับประกันให้นี่ถือว่าสมบูรณ์เอาขอบคุณหลายๆได้หลายนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ ต่อรองกันของท่านบ่
เออ
เออเปิดเท่าไหร่
หกหมื่น
หกหมื่นเนาะ
เออเชื่อ เออถ่ายรูปเอา
ลูกตัวผู้
ลูกก็พอ
ลูกตัวที่ที่เท่าไหร่เพิ่นแล้วนี่
ขายหัวหน้าเจ้าขายมาหกหมื่นเอาบรรทัดต้อง
<laughs>
ขายวะ ขายหาสิบห้านี่ ผมคือเดียวหน่อยแฮะว่าหกหมื่นแล้ว
เปิดหาที่หาบ่
เปิด ห้าหก
โอ้เปิดหาที่หกเด้อหาหมื่นหกครับนี่ ลูกตัวผู้ ลูกตัวผู้ลูกลูกตัวที่เท่าไหร่เพิ่นครับนี่ ลูกตัวที่เท่าไหร่เพิ่น
ลูกตัวที่ แรก
ลูกแรก
ที่สองที่สองประมาณลูกแรก
โอ้ ลูกแรกเนาะตัวนี้ตัวกินนมนี่
ว่าลูกสอง
โอ้ลูกสองเนาะ ลูกสองท้องว่าง
ว่าง
โอ้ลูกสองท้องว่างเด้อห้าหมื่นหก เอาเปิดไว้หาหมื่นหกเด้อครับแม่นี่เด้ออันนี้เป็นลูกตัวที่สองมันครับเป็นลูกไส้ นะครับท้องเพิ่นยังว่างอยู่ลูกยังหน่อยเด้อ เอาเปิดไว้หาหมื่นหกนะครับ สูงประมาณจักร้อยสี่สิบได้ครับแม่นี่เด้อ ลำตัวยาวๆนี่แหละแข้งขาบ่มีตำหนิ เอานี่ครับลูกไส้เพิ่นเด้อ นะครับ เอาแข้งขาบ่มีตำหนิเด้อครับเด้อ เอานี่เป็นงัว บ้านๆครับงัวเลี้ยงออกโค้งๆ เพิ่นเลี้ยงลูกอยู่ นะครับเอา เอาถือว่าเป็นแม่ที่ให้ลูกดีครับ เอาพี่น้องนำไปกับที่ผสมเป็นตัวที่สามด้วยครับต่อไปเด้อ เอานี่ครับอยู่กับลูกคนเชื่องเชื่องครับ อ่าบ่มีตำหนิเด้อแข้งขาเพิ่น นะครับเสาผูเพิ่นนะครับต้นไม้ย่างใหญ่ๆนี่แหละ เอานี่ครับ ไม่มีตำหนิเลยเอาพี่น้องอยากได้เด้อห้าหมื่นหกเบอร์โทรเบอร์ใด
โอ้ศูนย์ ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
หกสี่เจ็ด
หกสี่เจ็ด
หกห้าสองหก
หกห้าสองหกเนาะ เอาพี่น้องอยากได้เด้อหาหมื่นหกเปิดไว้เบอร์อยู่ใต้คลิปเด้อ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยากหรอก
นี่นะ
เนี่ย
เปิดเท่าไหร่ครับ
นี่นี่นี่ตัวนี้
เออเปิด
สาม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 มาหนึ่ง
สามหมื่นสาม
เออเปิดสามสามมาเดี๋ยวบ่เปิดหลายดอก
เล็กน้อยนี่เนาะ
ครับ
เล็กน้อยเปิดสามหมื่นสามเนาะ
ครับ
ราคาเบาๆเลย
ครับ
สูงร้อย
ห้อย
ร้อยสามสิบบ่
สูงร้อยสามสิบแมนนี่หรอก
เอาร้อยสามสิบเนาะ
เออสูงสูง
แน่นดีเนาะเนื้อเพิ่นเนาะ
ครับ
โอ้รูปรอเลยเนาะ
ครับ
รูปรอเด้อ
เออถ้าบ่ลูกน้อยบ่ให้ทายดิเดี๋ยวนี้
<laughs> รูปหล่อแล้วจังไงทายเด้อสีดีเนาะสีแดงเนาะ
แมนผิวดี
ผิวดีสีแดง
อ่า
โอ้แน่นเลยเนี่ยเนาะ
เออ
โอ้ยหนังแน่นเนื้อแน่นเลยเด้อ
ไว้
อ่านั่นนั่นสาวน้อยเด้อ
วัวว่าได้ได้ ได้ขวบได้
เออเออ
วัวว่าได้ขวบวันนี้นี่
โอ้เพิ่งได้ปีหนึ่ง
เออได้ปีหนึ่ง
โอ้เพิ่นเพิ่นยังสิใหญ่อีกหลายเด้อเนี่ยเนาะ
ว่า ไงดีไปหลายอยู่
ใหญ่อีกหลายเด้อเพิ่นเขาก็ได้ปีเดียวเนาะ
เออ เออปีเดียวปีเดียวเปิดเลย้
โอ
เปิดเลย
เอา
เปิดเปิดเลยเปิดเลยสามสาม
เอาสามหมื่นสามเด้อพี่น้องได้เด้อแข้งขาบ่มีแต่นี้เนาะ
บ่บ่มีหยัง
ขาทุกขาถอนบ่มีเด้อเอาถึงหน่อยเด้อเอา
ทกสอนคืนให้ เออทกสอนคืนให้
เอาอนาคตพอพันเด้อ
ครับ
เอาพี่น้อยอยากได้สามหมื่นสามราคาเบาๆเลย
ครับ ราคาเบา
ตัวรองได้อีก
ๆยังลดได้อีกครับพ่อนะ
โอ้ยังลดได้อีกเนาะ
เอาเบอร์โทรเบอร์โทรครับเบอร์โทรเบอร์โทร
อ่ะเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
ศูนย์เก้าห้า
เขาจักหน่อยบ่
ฮะ
เขาบ่นี่
เออเขาได้เขาได้เขาได้
อ่าเขาเอาเบอร์
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เจ็ดหนึ่งสอง
เจ็ดหนึ่งสอง
ศูนย์แปดห้าห้า
ศูนย์แปดห้านี่เด้อแม่นี่เด้อนี่เด้อเอา
เลยเลย
โอ้บ่เถิกหน่อยบ่มันแม่ไหมเถิกหน่อยเด้อเอา
ครับผมมาเขาตัวสนเจต่อได้นะครับต่อได้ต่อได้สามสามต่อได้อีกต่อได้อีก
เอาอยากได้โทรมาเลย โอ้ต่อรองได้อีกเนาะ มีบ่ เป็นตัวเก่าหรือตัวใหม่สวัสดีครับ
ไม่ครับ
ใส่ตัวใดซุ่มไหน
ทุ่มหนึ่งแม่นเบิ้ลเลย
โอ้แม่นเหมือนเลยแดงๆนี่เนาะ
หนึ่งเดือนครับ
เป็นฝูงสาวไปเลยตัวนี้ โอ้ฝูงสาวเอาเท่าละตัวอันนี้แม่ลูกเลยนะ
แม่ลูกครับ
โอ้เอาแม่ลูกก่อนเปิดเปิดน้ำกันบ่แม่ลูก
แม่ลูกเปิดน้ำกันกันเลยครับ
โอ้เปิดหรือแยกบ่เลี้ยงใด
แม่ลูกหาหมื่นส่วน
โอ้แม่ลูกหาหมื่นตัวใด
หาหมื่นห้าครับ
เอ้าแม่นยังนี่ เอาแม่ลูกเด้อครับเด้อลูกตัวเมียเนาะ สาวน้อยเปิดหาหมื่นเท่าไหร่ก็ละ หาหมื่นหาเนาะ หาหมื่นหาเด้อเอาแม่หน่อยครับ แม่เป็นไทยกลางเนาะ
แม่ไฟ
แม่ไทยกลางให้ลูก บามันบ่นะบ่
บามันครับ
ให้ลูกบามันแม่ไทยกลางเด้อเอานี่ลูกเพิ่นตัวเท่าไหร่ล่ะเนี่ย
ลูกตัวที่สามนี่ครับ
โอ้ตัวที่สามแต่ว่าแม่เพิ่นยังเนื้อหนังดีเนาะให้ลูกสามนี่เนาะ เอาเป็นไทยกลางนะครับเด้อสูงประมาณจักร้อยเศร้าได้บ่ล่ะ ร้อยเศร้าเนาะ
ร้อยยี่สิบบวก
ร้อยยี่สิบบวกเด้อเอานี่ลูกเพิ่นเด้อแม่ลูกห้าหมื่นห้าครับเปิดไว้ ผมมีตำหนิหยังดอกเนาะ ห้าหมื่นห้าเด้อแม่ลูกวันนี้แยกบ่ล่ะ เอาแยกลูกสาวเพิ่นตัวใดแยกนี่
แยกกับสาวบัว
โอ้เศร้ากลัวเนาะ แยกเศร้ากลัว แยกก็แยกเนาะเอาใส่ เอาแต่แยกก็ เอาโทรมาถามน้องเพิ่นเด้อคันอยากแยกเด้อ แต่ว่าไปแม่ลูกนี่ห้าหมื่นห้าเนาะเอาห้าหมื่นห้าเด้อ เอาเอาวันนี้เอาแม่สาวหลายๆกันนะวันนี้ แม่สาวทั้งหมด โอ้แม่สาว เป็นฝูงเลยตัวนี่
งานเด็ดเลยครับ
โอ้เป็นฝูงเลย อายุสาวน่ะก็แม่น
งานครับนี่งาน
โอ้แม่นหมดเลยแม่สาวทั้งหมดนี่ เอาจังใดเนาะเอาเป็นฝูงเลยบ่นี่เอาทีละโตเนาะ
เอาที่ละตัวครับ
เอาตัวนี้เอาตัวนี้ก็นี่เปิดเท่าใดแม่นี่
แม่นี่สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้าเนาะแม่นี่เด้อ มันที่คือคือกันเหมือนครับเด้อนี่นี่แม่นี่สามหมื่นเก้าแม่สาวน้อยทั้งหมดเนาะ
ราคาเดียวกันครับเรียกเอาเลย
โอ้ราคาเดียวกันหมดนี่
แม่นครับ
ตัวพุ่นกับแม่น
แม่นครับ
โอ้ราคาเดียวกันเลย
ตัวนั้นสามสี่หมื่นเอ็ด
โอ้สามแม่นี่เนาะ
แม่นตัวละสามเก้าครับ
เอาสามสามแม่สาวน้อยเด้อ เอาตัวละสามหมื่นเก้าเด้อสูงประมาณเท่าไหร่สามแม่ใกล้เคียงกันประมาณร้อย
ร้อย
ยี่สิบบ่
ครับร้อย ยี่สิบบวกนี่แหละ
ร้อยยี่สิบบวกเนาะ
ร้อยสามนี่แหละครับ
เอาร้อยร้อยยี่สิบบวกเด้อบ่มีตำหนิจักตัวเนาะ
มานี่แหละ ครับ
สีดีหมด แดงๆเลยเนาะ สดสดซิงซิงทั้งหมดเนาะ สดสดซิงซิงทั้งหมดเลยนี่ เอานี่ก็สดแม่นี่ก็สดแม่นี่ก็สด สดปัดสีแดงๆเปิดไว้ราคาเดียวกันสามหมื่นเก้าบ่มีตำหนิอย่างเด้อ เอามาไทยเบิ่งเอา เอานี่แม่สาวน้อยละเด้อนี่ย่างอยู่นี่เด้อ สามหมื่นเก้าครับเอาสามหมื่นเก้า แม่นี่ก็สามหมื่นเก้า นี่สามหมื่นเก้าคือกันสาวทั้งหมด นะครับ ฝูง ฝูงสาวน้อย <laughs> ฝูงสาวน้อยเด้อนี่เด้อเอาสามแม่นี่ราคาเดียวกันครับนี่ สามหมื่นเก้า นะครับสามหมื่นเก้าเบิ่งไทยเบิ่งคักก่อน นี่นี่เอาเอา นี่นี่ฝูงนี่เด้อ เอาพี่น้อยอยากได้เด้อเขาคอกเลี้ยงเด้อแม่สาว ตัวละสามหมื่นเก้าเขาเลือกกันเลยเอาตัวได้ก็ได้เอานี่สามแม่นี่แหละเนาะ ราคาเดียวกันเลยนี่ นี่แหละครับนี่นี่ย่างให้เบิ้งอยู่นี่ละ อันนี้สี่หมื่นเท่าไรกับแม่นี่ สี่หมื่นหนึ่งพันใหญ่กว่าหมูเนาะ คือที่พร้อมผสมแล้วนี่
พร้อมแล้วครับ
พร้อมผสมเนาะสูงประมาณร้อยเท่าไรล่ะแม่นี่
ร้อยสามสิบบวก
ร้อยสามสิบบวกเด้อพร้อมผสมเอาเด้อแม่นี่เด้อ นะครับ สองปีแล้วไปเกือบ
ครับสองปีนี่แหละครับ
โอ้พร้อมผสมแล้ว แม่สาวพร้อมผสมเด้อ อ๋อนี่เปิดไว้สี่หมื่นสองเนาะ เอาสี่หมื่นสองพร้อมผสมเชื่องเชื่องเด้อ เอาสูงประมาณจักร้อยเท่าไรก็ล่ะสูงนี่
ร้อยสามสิบบวกครับ
ฮะ
ร้อยสามสิบบวก
ร้อยสามสิบบวกแข้งขาว่ามีตำหนิเนาะ ว่ามีตำหนิเด้อของพรชัยฟาร์มเอามีตำหนิเอามาขึ้น ไปส่งให้พร้อม พอดีคือไปส่งให้ เอาแม่สาวสี่แม่ขาวขาวนี่เด้
สาวสามหมื่นสี่พันห้า
โอ้สามหมื่นสี่พันสาวโบสเนาะ
สาวบุตร
เอาขาได้โบสเลยหู เอาขาหูแม่สาวหน่อยโบส สามหมื่นสี่พันแม่นี่เนาะ
สามหมื่นสี่พัน
เอาสามหมื่นสี่พันห้าร้อยเอาสามหมื่นสี่พันห้าร้อยเด้อสูงประมาณร้อยยี่สิบเนี่ยเนาะ ร้อยยี่สิบบวกแข้งขาวิ่งเนี่ยเด้อแม่สาวหน่อยโบสเอา พี่น้อยอยากได้สามหมื่นสี่ครับสามหมื่นสี่ นะครับง่วงกำลังเข่าตลาดกำลังที่ขึ้นรถนะสามหมื่นสี่ สามหมื่นสี่เอาผมมีตำนี้แข้งขาเด้อพี่น้องได้เอาสามหมื่นสี่ เอาแม่โบสสวยๆเด้อนี่เด้อ เอา หมด
หมดแล้ว
หมดแล้วบ่ ซุ่มดำๆนี่แหละ
ชุดน้ำดำของผู้ใดบ่ครับ
บ่ เอาหมดแล้วเบอร์โทรหน่อยล่ะนี่
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสามเก้า
เจ็ดสามเก้า
ห้าสี่ห้าแปด
ห้าสี่ห้าแปดเนาะ พอโชคพรใจฟาร์ม
โชควันไฟฟาร์มครับ
จากเมื่อยบดีเนาะ โอ้ยฝูงแม่สาว แม่สาวโบสก็มีเด้อนี่สามหมื่นสี่ แม่นั่นสี่หมื่นสองนอกนั่นสามหมื่นเก้าครับ เอาฝูงสาวนี่แหละเด้อ นี่นี่นี่ฝูงสาวนี่เอา พี่น้องอยากได้เบอร์อยู่ใต้คลิปเด้อโทรมาเลยครับเด้อ อ่านี่นี่ ฝูงสาวน้อย <laughs> น่าสนใจเด้อ เนาะ เอา ก็สิจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้แล้วบ้านี้ ขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเด้อตรงฝูงแม่สาวน้อยนี่แหละ ขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามรับชมจังใดก็อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอกำลังใจจากพี่เจ้าน้องครับ ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเรายากเลย
<laughs> อุ้มกันเลยไป